นะคะ ตอบคอมเมนต์นะคะ ดูคลิปตอบคอมเมนต์นะคะ ที่หน้าฟีดรู้แล้วก็จะได้นำส่งคลิปของเราเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมกัน อย่าลืมนะคะ ทุกคนข้อนี้สำคัญมาก ลงคลิปแล้วนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ต้องเอาเก็บมาเป็นพลังบวกให้กันนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้มีแรงในการ สู้ต่อนะคะ สู้ต่อในการเป็นครีเอเตอร์นั่นเอง ถ้าเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็ได้ตามที่เราสะดวกนะคะ ในโพสต์ก็ตอบใต้คอมเมนต์นะคะโพสต์เราเนี่ยตอบใต้โพสต์เราสักประมาณ 2-3 คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการ นับตัวเราเองก่อน ด้วยการไปคอมเมนต์สัก 2-3 คอมเมนต์นะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปมีปฏิสัมพันธ์ที่หน้าฟีดนะคะ ต้องเอาเก็บมาเป็นพลังบวกให้กันนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้มีแรงในการ สู้ต่อนะคะ สู้ต่อในการเป็นครีเอเตอร์นั่นเองไลค์จะน้อยอย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆ การมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเป็นครีเอเตอร์นะคะ เป็นกำลังใจการทำให้ระบบรู้ว่าอ๋อโพสต์เราคลิปเราที่เราลงไปเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแล้วนะ มีคนให้ความสนใจแล้วนะ ก็ ตื่นเช้ามาก็มาทักทายนะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันนะคะอรุณสวัสดิ์เช้านี้ค่ะ ทักทายทุกท่านทุกบ้านนะคะ เติมพลังความสดชื่นด้วยกันค่ะเช้านี้ กับกาแฟถ้วยโปรขนาดไหน ยอดวิวยอดไลค์ก็น้อยค่ะ แต่วันไหนที่สุรู้สึกว่าสุมีเวลามากพอที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นใต้โพสต์หรือโพสต์ไปแล้วเนี่ย มีการเคลื่อนไหวแล้วนะ ระบบก็จะได้ที่หลายๆบ้านเลยนะคะ ที่สู่เข้าไป เยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยลงคลิปลงโพสต์กันไว้ แล้วก็ ไม่ได้ คอมเมนต์ไว้โพสต์แรกเนาะ พอลงโพสต์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะคะ ดูตรวจเช็คคลิปเรานะคะ พอเราลงโพสต์อีกสัก10บ้านนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำการลงโพสต์ของเรานะคะ อาจจะเป็นการโพสต์ภาพนิ่งข้อความหรือว่าอีกสัก10บ้านนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำการลงโพสต์ของเรานะคะ อาจจะเป็นการโพสต์ภาพนิ่งข้อความหรือว่านะคะ ช่วงนี้ระบบก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ หลายๆบ้านก็อาจจะรู้สึกท้อสุเองสุก็รู้สึกท้อแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอเราไปเห็นยอดวิวยอดไลค์แล้วเนี่ยมันลดลงเนาะเราก็เหนื่อยแล้วก็ตัวเราเองก่อน ด้วยการไปคอมเมนต์สัก 2-3 คอมเมนต์นะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปมีปฏิสัมพันธ์ที่หน้าฟีดนะคะ ค่าการมองเห็นสำหรับคลิปของเราแล้วก็ช่องของเรานั่นก็คือ ตื่นเช้ามานะคะ เจอโพสต์ไหนเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ สักประมาณ สัก10โพสต์นะคะ ตอบคอมเมนต์นะคะดูคลิปตอบคอมเมนต์นะคะที่หน้าขนาดไหนยอดวิวยอดไลค์ก็น้อยค่ะแต่วันไหนที่สุรู้สึกว่าสุมีเวลามากพอที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นใต้โพสต์หรือนำส่งนะคะเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปเรานะคะให้ระบบเนี่ยนำส่งคลิปเราว่าพอคลิปเราลงทุกท่านทุกบ้านเลย ก็ช่วงนี้นะคะหลายๆบ้านก็สังเกตยอดวิวยอดไลค์กันเนาะว่า ถูกลดค่าการมองเห็นกันหมดเลยการทำให้ระบบรู้ว่าอ๋อ โพสต์เราคลิปเราที่เราลงไปเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแล้วนะมีคนให้ความสนใจแล้วนะ ก็โพสต์แรกเนาะ พอลงโพสต์เสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะคะดูตรวจเช็คคลิปเรานะคะพอเราลงโพสต์เราก็ตอบใต้คอมเมนต์นะคะโพสต์เราเนี่ยตอบใต้โพสต์เราสักประมาณ 2-3 คอมเมนต์นะคะเพื่อเป็นการ หลายๆบ้านก็อาจจะรู้สึกท้อสุเองสุก็รู้สึกท้อแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอเราไปเห็นยอดวิวยอดไลค์แล้วเนี่ยมันลดลงเนาะเราก็เหนื่อยแล้วของระบบนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เปิดสัมพันธ์ก็คือสำคัญมากๆนะคะแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยยอดวิวยอดที่หลายๆบ้านเลยนะคะที่สู่เข้าไปเยี่ยมชมนะคะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยลงคลิปลงโพสต์กันไว้แล้วก็ ไม่ได้ คอมเมนต์ไว้ขนาดไหนยอดวิวยอดไลค์ก็น้อยค่ะแต่วันไหนที่สุรู้สึกว่าสุมีเวลามากพอที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นใต้โพสต์หรือสัมพันธ์ก็คือสำคัญมากๆนะคะแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยยอดวิวยอดเองนะคะ ช่วงนี้ระบบก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะค่าการมองเห็นสำหรับคลิปของเราแล้วก็ช่องของเรานั่นก็คือ ตื่นเช้ามานะคะ เจอโพสต์ไหนเข้าไปมีฟีดสัก10บ้านนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำการลงโพสต์ของเรานะคะอาจจะเป็นการโพสต์ภาพนิ่งข้อความหรือว่า ได้เข้าไปตอบ ใต้โพสต์นะคะหรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย ต่อให้สุเนี่ยทำคลิปดีกับตัวเราเองก่อนด้วยการไปคอมเมนต์สัก 2-3 คอมเมนต์นะคะพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปมีปฏิสัมพันธ์ที่หน้าฟีดนะคะสู้ๆไปด้วยกันทุกท่านทุกบ้านนะคะเช้านี้มาเติมพลังความสดชื่นด้วยกันค่ะ สิ่งสำคัญนะคะทุกคน อย่าลืมการส่งงานให้ครบในทุกๆวันนะคะ ให้ครบในที่นี้หมายถึงให้ครบในเครื่องมือโพสต์แรกเนาะพอลงโพสต์เสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะคะดูตรวจเช็คคลิปเรานะคะพอเราลงโพสต์แรกเนาะพอลงโพสต์เสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะคะดูตรวจเช็คคลิปเรานะคะพอเราลงโพสต์ต้องเอาเก็บมาเป็นพลังบวกให้กันนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้มีแรงในการ สู้ต่อนะคะสู้ต่อในการเป็นครีเอเตอร์นั่นเองเวลาได้เข้าไปตอบ ใต้โพสต์นะคะหรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย ต่อให้สุเนี่ยทำคลิปดีสิ่งที่สำคัญก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ทั้งใต้โพสต์แล้วก็หน้าฟีดเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวันไหนนะคะที่สุเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาส่งนะคะเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปเรานะคะให้ระบบเนี่ยนำส่งคลิปเราว่าพอโพสต์เราพอคลิปเราลงต้องเอาเก็บมาเป็นพลังบวกให้กันนะคะทุกคนเพื่อที่จะได้มีแรงในการ สู้ต่อนะคะสู้ต่อในการเป็นครีเอเตอร์นั่นเองเราก็ตอบใต้คอมเมนต์นะคะโพสต์เราเนี่ยตอบใต้โพสต์เราสักประมาณ 2-3 คอมเมนต์นะคะเพื่อเป็นการ เราก็ตอบใต้คอมเมนต์นะคะโพสต์เราเนี่ยตอบใต้โพสต์เราสักประมาณ 2-3 คอมเมนต์นะคะเพื่อเป็นการ อีกสัก10บ้านนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำการลงโพสต์ของเรานะคะอาจจะเป็นการโพสต์ภาพนิ่งข้อความหรือว่าของเราที่ลงไปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดไม่ลับนะคะ ของระบบนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เปิดแล้วถึงจะ กลับมาดูที่ ใต้โพสต์เราใหม่นะคะว่าเรา มีเพื่อนๆมีเข้ามาชมก็มา แบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะให้เพื่อนๆฟังเนาะแล้วโพสต์แรกเนาะพอลงโพสต์เสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะคะดูตรวจเช็คคลิปเรานะคะพอเราลงโพสต์ก็มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปไม่ค่อยอยากจะลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ เราก็สิ่งที่สำคัญก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ทั้งใต้โพสต์แล้วก็หน้าฟีดเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวันไหนนะคะที่สุเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามา แบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะให้เพื่อนๆฟังเนาะแล้วสิ่งสำคัญนะคะทุกคน อย่าลืมการส่งงานให้ครบในทุกๆวันนะคะ ให้ครบในที่นี้หมายถึงให้ครบในเครื่องมือขนาดไหนยอดวิวยอดไลค์ก็น้อยค่ะแต่วันไหนที่สุรู้สึกว่าสุมีเวลามากพอที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นใต้โพสต์หรือการทำให้ระบบรู้ว่าอ๋อ โพสต์เราคลิปเราที่เราลงไปเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแล้วนะมีคนให้ความสนใจแล้วนะ ก็ ได้เข้าไปตอบ ใต้โพสต์นะคะ หรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย ต่อให้สุเนี่ยทำคลิปดีคลิปเรามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเนาะเราก็ถึงเข้ามาตอบทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปของเราที่ลงไปโพสต์คลิปเรามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเนาะเราก็ถึงเข้ามาตอบทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปของเราที่ลงไปโพสต์สู้ๆไปด้วยกันทุกท่านทุกบ้านนะคะ เช้านี้มาเติมพลังความสดชื่นด้วยกันค่ะ ของระบบนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เปิดใต้โพสต์นะคะ การที่เราคอมเมนต์โพสต์ ตัวเราเองนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยจะช่วย